กินข้าว ผัด ผักขะแหนง กินสองคน คนละจานเติบ
อ๋อ
กินออก วันฟันอย่างมีเหรอ ไอ้ยะของเราฟันยักษ์อีมั้งแต่ของเต้นยังไม่ฟันนะ ผัดผัก ปุ่ม
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ หาหนู หนู อ่า ที่เป็น เป็นแค่
เพื่อว่าเขา นอนเฝ้าบ้าประตู เฮ้ยสบายใจไม่ต้องจะตามอยู่ นอนไปตา ไม่ต้องเที่ยวแรง ขี้ขานเดินตามเหนื่อยฉัก
ไง
นอนมั่งรับก็มั่งดาวม่อนมานู่นก็ได้
มันเอาเดียว มือแข็งนะ
เธอจะไปไหน เธอจะไปไหน เธอจะไปไหน
ไม่
กลับบ้านขึ้นบ้านไป
ไปต่อตอนไปทุกที่ก็โตขึ้นบ้าง
เจ็บขี้ไหมไปขี้ก่อนเดี๋ยวขี้บนบ้านเรา
เอาน้ำโกก็ได้
อาบน้ำไป อีลมแล้วยังเดินไม่รู้เรื่อง ข้าไม่ค่อยดีแล้วยังเดิน
อืม Ngày cái ngày như ngày đó mình
วันศุกร์
là thuốc vậy.
วันศุกร์
เออรถมา
ตื่นเช้ามาหายไปไหน
ไป
ปรึ๊บ
เออให้
อยู่นี
ไป่ เรียกไป เออ ไอ้
เต็มบ้านเลย
ที่บ้าน
ดูที่นอนไม่มีอะไรเลย
เออ
มานอนหน้าประตู
น้อย เก้าบัว
ที่นอนตัวเองเรียบร้อยไม่มีอะไรสักอย่าง
น้อยเก้าบัว
ไอ้ได้แล้วน้องบุญ
ตกมือวาน
ไหวแล้วยัน
ไม่ว่าไม่จนไม่ใช่กลับบ้าน
ฉันยังไม่แก่ไม่ต้องมาไหวฉัน
เอา สักไง ของข้างของคอย วางผ่านไม่ดากอ่านออก ไม่ ไม่ของข้างต่างนั้น ภาคเอกคนไทยที่ เอาต้องเอาไปบ้านนั่นนะ ตายเลย
ไอ้ไรอ่ะ
ภาค
พาไรอ่ะ
เกิดอะไร
ไม่ได้ได้ดิ
มาเกี่ยวหวาโอกันทาง ซึ่งในท่านจำก็ไว้
จำไม่ได้อ่ะ ไม่เข้าใจ
เอาแม่ เอาเอา เรา ไปเรา เรา คือการเปิด ไม่ไม่เร็วเอา ให้ไป ไม่เชื่อเร็วเอาเงี้ย เดินเดินกันสองคนเนี่ยนะ
ไม่เดินขี่รถ
นะ
ขี่รถไม่เดิน
รอฟัง
ขี่รถ
อ่า มันแฝงสร้างที่เป็น นั่น
ฉันแค่เป็น
สร้างฮัก ฮัก วันนั้นเลย มันเคยกิน
ไม่รับไม่นอนมั้ง
โมยังตะโค ว่า ให้สร้างเราบรรคือการใจ อ่านโม่กัน
แตงโม ปลาไหม เอา นี่ว่าเถียว
อืมเอา
เดี๋ยวยิบกินนะจ๊ะ
เอา รวมกัน อืม
นี่ว่าเถียวบนนนกินกันไปตา
ก็รู้
กินตากินตา
ว่าว่าวนนน น้อย
เดี๋ยวยิบกันตา
อ่า
เอาไปตั้งอันเลย
อ่า มาเอามัน แนวควัน
ร้อยไหมอ่ะ
แนวควันกันไม่เรื่อง
ชุนมาเดี๋ยวหวันปลอมรู้ถุมแน่มาเดี๋ยวทำไมก็แพงแพงเอามาถุมมัด
ใครวะ
อ๋อยายเกินพาไม่รอด
อืม
ลมคอหักตายตั้งแต่ไม่ถึงบนน้นและขนอยายบนนั้นนั้น
คนที่เดียวแห่งฉัน
ซนนั่นอย่าออกไปนอกแดดตะ ร้อนนั้น
ไปให้เขาตามเดิม
นี่ไปไหนหาวขำแล้ว
พอแล้ว
เตือนไปนูบานอยู่ทางนู้
อ่า
ขำแล้วไปเลี้ยวกลับเลย
อ่าอ่า เออมึงออกอ่ะ
ไม่ออก
กูเดินไปแกกินได้หลายวัน ว่า หากู ไอ้หมน้ากว่ามาอันละ โอเค ไม่รู้ไปหากูหากว่าก็ อืมต้องไปกัน กูไปหากู เออ เออเอามาโอนไป
ชักแล้วไม่ให้ไปถึงเช้ กแล้ว
มันมันใจร้อนมากมันว่า
ชักแล้ว
ให้ลืมมัน
ชักแล้ว
ลากมัน เออ
ยกขึ้นเร็วไปสี่คน ชักใจอ่ะไม่ใช่เด็กๆนะชักทำไม ชักแล้วมันได้อะไรไปบ้านไป กินได้นะขี้ดึง ขี้ได้ผ้าถึงกินข้าวได้ กินได้นะ ร้อยมา
ไม่
ก๋วยเตี๋ยววิทย์อะ
ไม่ต้องใส่เสื้ออาบมือฉัน
กินให้ดีกลาง ขี้แล้วถึงกินได้นะ